ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องคนหลักสี่ channel นะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปพบกับ เขาเรียกตำนานนะครับ ตำนานลวดเส้นเดียวนะครับ เพื่อนๆ บางคนนะครับคงจะ เคยได้ยินนะครับว่าตำนานลวดเส้นเดียวเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับผลงานที่ทางช่องคนหลักสี่ครับ ได้ทำมานะครับเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ก็เลย อยากจะนะครับสานต่อนะครับ กับการมีรายได้นะครับ ที่ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับผู้ที่ ติดเชื้อหรือว่า ผู้ที่ถูกกักตัวนะครับ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับทางช่องคนหลักสี่ได้นะครับ สำหรับช่องนี้นะครับคนหลักสี่ channel นะครับ ก็จะ มีหลากหลายนะครับ เกี่ยวกับ การรีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ดีกว่านะครับ ก็เลยมีแนวคิดนะครับที่จะ ทำสิ่งประดิษฐ์ ชิ้นนี้นะครับขึ้นมานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า นี่คือ จักรยานโมเดลนะครับ หรือว่า จักรยานก็คือ bicycle นะครับ bicycle model นะครับ พูดศัพท์ภาษาอังกฤษให้มันดูเท่นะครับ bicycle model นะครับ ก็คือจักรยานโมเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งใช้ลวดเส้นเดียวนะครับ ที่มีการนะครับ ทำมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับวิธีการนะครับ ที่จะทำ จักรยานโมเดลนะครับ แบบ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับรื้อฟื้น เกี่ยวกับอดีตที่ทางช่องนะครับ มีเวลาว่าง ก็คือนะครับ แต่ก่อนเป็นช่างไฟฟ้านะครับ เป็นช่างไฟมานานเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้ สัมผัสนะครับ สัมผัสกับฉนวนนะครับ นี่คือเป็นฉนวนก็คือ เป็นสายทองแดงนะครับ เป็นสายทองแดงที่ ช่างไฟนะครับ จะได้สัมผัสอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ทำการนะครับ เรียนรู้จากในคลิป YouTube นะครับ ขั้นตอนในการทำจักรยานโมเดลนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับล้ม นะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับในการเปิดตัวของ ทางช่องนะครับ ที่จะ ทำสิ่งประดิษฐ์นะครับ ที่ อาจจะสร้างรายได้ให้หลายๆคนนะครับ มาทำจักรยานโมเดลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ จบการรีวิวงาน ศิลปะนะครับ งานศิลปะ ที่ถือว่า ต้องใช้ ความพยายามนิดหนึ่งนะครับ ความอดทนนะครับใช้ความอดทน และก็มาเรียนรู้กับทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ มีข้อมูลครับเกี่ยวกับจักรยานโมเดลนะครับทำไว้หลาย หลายชิ้นนะทำไว้หลายชิ้นนะครับ จักรยานโมเดลทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าเราจะ มาทำ เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ถึงจะ มีการซื้อขายได้นะครับ แต่ลวดทองแดงแบบนี้นะครับ จะเป็นของชำร่วยก็ไม่ได้นะครับว่าออก พื้นที่ ออกที่โล่งแจ้งนะครับ ฝนตกนี่ อาจจะเป็นสื่อได้นะครับ อาจจะเกิด ฟ้าผ่านะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อม การทำ จักรยานโมเดลนะครับ ซึ่ง ทางช่องคนหลักสี่ยินดีนะครับ ที่จะให้คำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการ ทำสิ่งประดิษฐ์นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบ การรีวิว ผลงานนะครับชิ้นโบแดงนะครับ ที่เคยทำมาเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบ การแนะนำ สิ่งประดิษฐ์นะครับ ที่จะ นำมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักนะครับ ในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ